เมื่อกี้นะครับตัวเมื่อกี้ ใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ได้ตัวเดียว ส่วนเป็นรูปจูบไม่หอมนะครับผม มาลองตัวเมื่อกี้สั่งมาสามตัวตอนนี้คงแกะให้หมดแล้วครับวันนี้เอาของสำคัญก่อน บานเลย แล้วมึงพี่ แล้วก็แกะนี่
พิมปล่อยดิพิมปล่อยดิ
แกะนี่มาเลย เนี่ย
เชื่อมยังอ่ะ
อ๋อมาแล้วครับเสียง นี่เสียงเบสชัดเจน เฮ้ยมีเบสด้วย เสียงดีเสียงดีเสียงดี
พ่อเขาอยากได้ของ
อ่า โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับถือว่านี้ผ่านนะครับแต่จริงๆก็น่านี้น่าจะเชื่อมสองตัวได้นะถ้าจำไม่ผิดผมสั่งมาตัวเดียวนะสองแล้วครับ
ไม่แก่เหรอ
ต่อไปก็เป็นไมค์นะครับผม
เออไม่บอกว่า
พ่อเขาของไม่แก่
บอกว่าแป๊บหนึ่ง
ติดไงครับคนสวย ถึงป่ะ
เอาก็ปิดแบบปกติอ่ะ
เสียงดีนะเนี่ยตัวเล็ก โอเคนะครับเอาออกเก็บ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 
เอามือ